อ่ะสวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคก รถไถทองคำนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังหลบวาล์วนะครับสำหรับตัวแรง ของพี่สันนะครับ ขวานหลุมไหมเนี่ยมีหลุมไหม
ไม่
ไม่มีหลุมนะ โอ้โหเสียงเครื่องกึง
ลองโดดลองโดด ยังไม่ทำเลย
<laughs> เออ อันนี้ก็สร้างเองนะนี่เป็นมูเล่ทั้งนั้นนะครับที่เอามาหนุนนะเนี่ย
ใช่
<laughs> พี่สมคิดหลบวาล์วสักหน่อยนะครับ
ผมจะลงแค่4 มิลพอ
หลบแค่4 มิล
ครับ
ไม่ถึงนี่แหละไม่เอาสุดเลยเหรอ
ไม่สุด
อ๋อ นี่ ปั๊บ
เป๊ะเลย
เป๊ะอย่างกับแม่นอย่างกับจับวาง
อืม
ลืมหาแหวนมาอีก <laughs> แหวนอันนี้อ่ะ
เหลืออะไร โอ้ของเก่าใส่ไปออกก็ได้ เราจะบอกแคมมีควันขาวกินน้ำมันเครื่อง
<laughs> น้ำมันเครื่องแห้งใช่ปะ
เอาเครื่องแห้ง ตึงจัด
ถ้าน้ำมันเครื่องแห้งนี่คือว่าต้องอัดปอกใหม่เลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะ อุปกรณ์นะครับ ล็อกไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้นั่นนะไม่ได้ใช้
แค่ว่า อ้าวไม่ได้ใช้แล้วทำยังไงอ่ะ จำเมาเหรอ
เครื่องมือเรามันยังไม่ work ไง
อ๋อ
เครื่องก๊อปมันยังไม่ work
อืม
มันเป็นเครื่องทำเองสิมันไม่ได้
อืม
เครื่องซื้อ
อืม อันนี้คือว่าคิดค้นขึ้นเองเลยเนี่ย
จ่างเขาทำมา
โจจางก็ทำมาเหมือนกัน
30,000แล้วแค่นั้น
แค่นี้นะ30,000
ครับ
โอ้โห แพงเหมือนกันนะดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ว่า30,000นะครับเครื่อง
ยกเครื่องตัวนึงเลยหนักนะ
หนักมากเลยเหรอ
เอาลองเนี่ย
โอ้ย <laughs> เออก็หนักกันเนี่ยแค่
เป็นไม่งั้นเลยเหรอ แค่ลากคนเดียวไม่ได้ไหว
ไดตัวเดียวก็หนักหลายโลแล้ว อันนี้พ่อทำอะไรเนาะพ่อ อันนี้พ่อทำอะไรอ่ะ
อันนี้มัน up
ที่ป่าวาว
เครื่องได้ไหมเกียร์ up 120
อันนี้อัพ120
ครับ เลยอ่ะ
เครื่องมันเป็นเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่อง95
เครื่อง5อัพ120แต่ว่าเป็นระบบธรรมดา
ใช่
อ๋อ อันนี้ค่าเสียตัวเท่าไหร่เนี่ย95 อัพ120เนี่ย
อันนี้ ยังไม่ทราบงบดีนะครับ
ประมาณคร่าวๆได้ไหม ถึง
หายาก เพราะว่าเราไม่รู้อะไรมันเสียบ้างข้างในอ่ะ
ก็มีลูกใหม่
ได้
มีปอกที่รู้ๆปอกอะไรใหม่แล้วข้ออะไรเปลี่ยนใหม่ปะล่ะ
ไม่เปลี่ยน
ข้อเดิม
ครับใช้ลูก RT 120
แล้วก็กึ่งอ่างไหม
ปึ้ง
อ๋อกึ่งอ่าง น่าจะอยู่ประมาณ
อันนี้งบยังดันไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะไปแค่ไหน
ยังไม่รู้เนาะ ยังไม่อยากตัดสินใจเอาที่แน่ถึงหมื่นไหม
ครับ ไม่น่าจะถึง
ไม่น่าจะถึงเนาะ
ครับ
โอเคนะครับก็
อันนี้ทำวาล์วโตด้วยนะ
อ๋อมีวาล์วโตด้วยครับ
ปิงอะไรครบเลย
ครับ
แต่แคปไม่มี
แต่แคมไม่มีแต่เป็นระบบเดิม
ครับ
ยังไม่ใช่ไดเรก
ไอ้น็อตตัวนี้มันจะเป็นถอดแต่ไม่ต้องถอดนี่ด้วยใส่แล้วมันเดิมเลย
ต้องมากึ่งอ่างอันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย
มันไม่เกี่ยว ยังครับคุณลือ
อ๋อ โอ้95ครับอัพ120
เดี๋ยวมาอีกตัวนึงน่ะช่างหนูน่ะ
ช่างหนู
อีกกองนู่น อีนั้น140มาอัพ105
เอามา คูโบต้าเหรอ
ใช่
นี่นะครับ
มาแล้วมั้ง
มาแล้วมั้งพี่หนูโทรมาแล้ว
ครับ
นี่นะครับอันนี้ของพี่สัน
เอาแบบหมุนติดง่ายอ่ะ
เอาแบบหมุนติดแล้วก็มีพลังหน่อย <laughs> นี่นะครับอันนี้ก็ ทำใหม่นะครับตัว ไอ้เจ้า รูนะครับ นู่นเลยนะตอกบูทใหม่เลยนะครับที่เห็นฝั่งนู้นนะ
เก็บไว้ก่อน โอเคครับ
นี่นะครับพี่สันซูมให้ดูเลย นี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็
ร้านไหลโทรตามเนี่ย
ทำใหม่ ไปเจ๊โทรไปเอาอะไร
พ่อเวียง
อ๋อ
TF85 เจ้ากำลัง
อ๋อ เจ้าพัง
สั่งเอาไว้กูจะไม่เอาแล้วมั้งน่ะ โทรตามเลย
<laughs>
คราวนี้เราทำลูกสูบอะไรให้มันเข้าที่อะไรเรียบร้อยก่อน
อืม อืม
จะได้ไล่เป็น
อืมแล้วก็ไล่ step วาล์วอันนี้ก็ต้องพอกใหม่แล้วลวดอะไรมียัง
มีครบครับ
แพงไหมเส้นหนึ่งลวดเชื่อมไหม
หมดผมใช้ H800
แข็งโป๊กปะเอาให้เลย
กล่องละแค่1,000 กว่าบาท
โอ้โหกล่องแค่1,000 กว่าบาทผมเคยซื้อกล่อง100 กว่าบาทมาใช้
ไม่ได้ ก็ที่ช่างหนูก็ใส่กันวิ่งทุกวันก็ยังไม่สึกเลยนะ
<laughs> ล่ะ
ครับ
ไอ้กล่อง1,000 กว่าบาทเนี่ยนะอ๋อ
แข็งนะนี่เอสแบบนี้
เอาอันนี้เอาเลยเอาเลยนะ เอาให้พ่อด้วย
เอาวาล์วออกเนี่ย
จะถอดออกนะครับ
วาล์วเนี่ย
หรือหมดนะครับอันนี้เอาอ่างไปคว้าน
เดี๋ยวเอานี่ออกไปก่อน ไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องเอาใส่เหมือนเดิมแล้วน็อตนี่ใส่เหมือนเดิม
อืม เฟื
ใส่ไปก่อนจะน็อตมันจะปน
องยังดีๆอยู่เลยตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเราจะไปเป็นไอ้เจ้าไดเรกเปลี่ยนตอนนั้นนะ
เปลี่ยนฝาสูบ
ฝาสูบแล้วก็
คือเนี่ยเราต้องเปลี่ยนยกนี่เลยเนี่ยทั้งหัวฉีด
ลูก หัวฉีดเปลี่ยนใหม่ปั๊มอ่ะ
ครับ ปั๊มเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ปั๊มเปลี่ยนใหม่แล้วก็
ปั๊มเปลี่ยนเฉพาะลูกปั๊มนะ
อ๋อเปลี่ยนเฉพาะลูกปั๊ม
ครับแล้วก็อีนี้ก็เปลี่ยนเป็นก้านเปลี่ยนข้อ
เปลี่ยนก้านเปลี่ยนข้อ
ใช่ เยอะอยู่นะพี่
แล้วก็ลูกสูบปอก หมดเลยเนาะเพราะว่าลูกสูบมันคนใช้คนละแบบเนาะ
ใช่ มันต้องเปลี่ยนเป็น 105อยู่แล้วครับ
ลูกสูบมันมีหลุมเนาะอันนี้โอ้
เยอะ
เยอะครับ ไอ้ถ้าเกิดว่าจะเอาไอ้พวกนี้ไปแปลงเป็นไดเรกนะครับ
ผมก็ทำอยู่20,000 กว่าบาท
ประมาณ20,000 กว่าครับเพราะว่ามันคอนี่ก็หลายพันแล้ว
ครับ
<laughs> คอ3-4 พันแล้วคอ ฝาอีกลูกอีก
ฝาก็อะไร2-3 พันกว่าแล้วมั้ง
ครับ
นายเอาไหม
อ้าว
ไม่เอา
<laughs> ลูกปืนอะไรในคอนไหม
พอได้
พอได้อยู่ใช่ไหม ไม่จะให้ลูกปืนพอตาใส่ตอนนั้นอ่ะ
อ๋อแน่นอยู่
อ๋อ พอจับดูมันก็ยังแน่นอยู่
ผมเกียร์หลบเข้าไม่ได้แคมสูงครับ
อันนี้นะ โอ้
ของแคมพี่เข้าไม่ได้เลย ถือว่าเขาเจียมาทำไม
นี่นะครับหลบวาล์ว แต่ว่าหลุมเดิมนะครับ
เห็นหลุมวาล์วผมก็ใหญ่พอแล้ว
ปึ๊บ
ดูสิวาล์วมันตรงไหม
อันนี้อ๋อลองดูวาล์ว
ลองเทียบวาล์วมันตรงหรือเปล่า
ลองเทียบดูอ่ะ ปั๊บ
โอ้เป๊ะ
แม่นยังจับวาง
ตัดลงในระดับเนี้ยตรง
นี่นะครับ
ผ่าน โอเวอร์แลปไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่
ผ่าน
ไม่ใช่รถแข่ง
<laughs> ไม่ใช่รถแข่งแต่ว่าอยากให้แรงเหมือนรถแข่งอ่ะ <laughs> ก็ตุ่มอะไรเนี่ยใช้อันเดิมได้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผมเจียให้ใหม่หมดครับ
อ๋อ อันนี้มันเดิมเหรอแค่
อันเดิม
ET เดิมไม่ใช่
ครับ
โอ้ไม่อยากจะนึกถึงตอน เร่งออกตัวเบาแน่นอนเพราะว่าพี่สันก็จะเปลี่ยนโม่ใหม่เลยเนาะ ใช้โม่7แรงนะครับแล้วก็ตุ่มตอนนี้ก็จะไปเจียเพิ่มนะครับ ตอนนี้ขอแค่หากำลังให้มันได้ กันรอบเอาแพดแพดแพดสักหน่อย เครื่องบางๆแล้วมั้งเนี่ย
ฮะ
ที่เอามาซ่อมอ่ะเอามาอีกเหรอ
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยวมีมาอีกครับ มีโทรมาเมื่อเช้าอีก
อ๋อ
เครื่องแปลงครับ
ใน คอมเมนต์ก็มีแต่คนจะขอเบอร์พี่สมคิด <laughs> ทักเฟซดีกว่าไหมเนาะ
ได้ครับ
ทักเฟซสมคิดซาวนะครับใครจะอันนี้นะครับ หรือว่าเบอร์โทร กล้าให้ไว้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอ้ให้ได้เหรอมีป่ะ มีป่ะ
นั่นน่ะ
087
312
312
7989
7989นะครับ0873127989นะครับเบอร์โทรพี่สมคิดนะมีคนขอเยอะเลยบอกว่าจะเอาเครื่องมาทำ <laughs> หรือว่า Facebook ก็สมคิดซาวนะครับลอง โทรมา ผมก็
ใหญ่ได้ออกครับเลยนะ ก็ลบออกหมดเลย
<laughs>
เอาถังน้ำมันออกเลย ถังน้ำมันขาดหมด
ถังน้ำมันขาดหมด
ขาด
อ๋อลูกยางมันขาด อันนี้ทำไปติดน้ำหรือไปย่ำนาเนี่ย
ทำติดน้ำด้วยทำแดงด้วยครับ
อ๋อ
นี่มาจากบางนา
บางนาค
ครับ
มาได้ยังไง
50 กิโล
ดู YouTube เหรอ หรือว่า
ประมาณนั้น
<laughs> นะ ใส่ลูกสูบ แล้วพอกนานไหมในแคมเนี่ย
พักเดียว
อ๋อแล้วก็เจีย
แต่ก็จะเจียนั่นแหละ
เจียก็ต้อง
พักใหญ่
เจียพักใหญ่เหรอ
ครับ เดี๋ยวต้นแบบมาลอง ดูจังหวะก่อน แต่ผมจะไม่เอาแคมต้นแบบใช้นะผมจะเอาแค่มาดูจังหวะอย่างเดียว
แค่มาเอาจังหวะว่าเขาปิดเปิดขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยวไปเจียวเอง
แล้วคราวนี้ก็เราก็มีแคมเป็นของตัวเองแล้วเนาะใช่ไหม
ครับ
เพราะก็ว่าเราก็จำได้จังหวะปิดจังหวะเปิดแล้วก็สามารถเจียเองได้เนาะ
เราก็มาดัดแปลงเอาว่าเรายังไง
มาดัดแปลงเพิ่มครับ
เอามาต่อยอดด้วย
เอามาต่อยอด
ไม่ได้ก๊อปเขาด้วย
ไม่ได้ก๊อปนะครับอันนี้เอามาดูเป็นต้นแบบนะครับ <laughs> เอามาดูเป็นครูประมาณนั้น
ประมาณเอา โอ้ครับ เดี๋ยวคนนี้จะหาว่าไปก๊อปเขา
มาดูเป็นวิชา หาว่าไปก๊อปของเขามาพี่สมคิดไม่ได้ก๊อปนะครับเอามาศึกษานะครับประมาณนั้น
แค่มาดูมาเจีย
ถือว่าเอามาศึกษาเนาะ น่าจะ หลายวันไหม 2-3 วันได้ฟังเสียงไหมเนี่ย
ได้ครับ
อีกไม่
ไม่แน่ อาจจะวันนี้ก็ได้หรือเรา ไม่อาจจะหลายวัน
<laughs> คืนนี้เลยเปล่าหรือพรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้ได้ไหมเนี่ยพรุ่งนี้มีนาวิ่งเนี่ย
โอ้ยมีนะผมก็มีมาเยอะ
โอ้มีเหรอ พี่เอบอกลั่นเต็มทีแล้วพี่เออ่ะ
ลาดเยอะ นอนไม่หลับนี่อยากจะร้องตรงนี้ใช่ไหม
<laughs> พี่เอลั่นเต็มทีแล้วโอ้โห จะเอาให้ร้องขอชีวิตมา
บอกอย่าเพิ่งเขาออกนะแต่โคบางนา
โอ้คงบางนาคงบางนาไม่ดีมั้งต้องเอาอย่างอื่น ว้าวก็มีหลุมด้วยนะครับ <laughs> มีหลุมเฉพาะลูกไม่พอต้องมีหลุมกับวาล์วอีก อย่างนี้ระเบิดแน่นอน สปริงได้ไหม
ได้ แข็งจริง
เราจะต้องเปลี่ยนสปริงใหม่
ลูกพี่ก็บอกมาช่างนกนี่ ใส่ลูก97ได้
สปริงนะครับมันนะ
แข็งจริง
สปริงแข็งมาก ปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ
วันนี้ของก็มา
อ่ะโอเคนะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ มาคลิปหน้านี่น่าจะได้ฟังเสียงมั้งเนี่ยเนาะ
ได้แน่นอน
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้ฟังเสียงนะครับก็ จะได้วิ่งไวๆนี้แล้วแหละ เดี๋ยวรอไปวิ่งดูว่าจะ ตามพี่เอทันหรือเปล่านะครับ โอเคเนาะสำหรับวิดีโอชุดนี้จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับนะก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ